สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley IT
สวัสดีครับ พบกับ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยกับอิงนะครับ จะมาเป็นการแกะกล่องครับ เจ้ากล่องที่วางอยู่ข้างๆอิงตอนนี้ ก็จะมีตัวหนังสือสีเดียวกับเสื้อที่ใส่มาเลยนะฮะ จะเป็น Product จากทาง ASUS ครับ Motherboard ในโมเดล P8Z77-V นะครับ DELUXE DELUXE นี่หมายความว่าก็ค่อนข้างจะเป็นรุ่นสูงของทางซีรีส์ P8Z77 นั่นเองนะครับ หน้ากล่องนี้เลย จะมี Smart Digi CPU บวก TPU ซึ่งเป็นเทคโนโลยีอะไร เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ เปิดมาตรงนี้นี่เลยครับ อธิบายอยู่ตรงนี้ TPU อันนี้ก็คือ TPU เทคโนโลยีของทาง ASUS จะเป็นโปรแกรมที่เขาให้มา Auto Tune GPU Boost หรือว่า Turbo V เทคโนโลยีนั่นเองนะครับ บวกกับ EPU ซึ่งสาวกของทาง ASUS จะรู้อยู่แล้วว่า EPU คือการประหยัดพลังงานนั่นเอง ที่สำคัญดูอีกอันหนึ่งตรงนี้ก็น่าทึ่งอยู่เหมือนกัน USB 3.0 Boost นะครับ เขาบอกว่า 170% faster หมายความว่าเราสามารถส่งข้อมูลผ่าน USB 3.0 จากบอร์ดตัวนี้ได้เร็วกว่าปกติ 170% ได้เร็วกว่า USB 3.0 ปกตินั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูแล้วนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ดู bundle ก่อนดีกว่านะครับ bundle ตรงนี้ก็จะเห็นว่าอันนี้มี Bridge มา 1 อันแยกอยู่ คู่มือกับ driver จะเหน็บมาอยู่ในคู่มือนะครับ เสา Wi-Fi 2 เสา เดี๋ยวเสียบตรงไหนจะให้ดูอีกทีครับ และอันนี้ Wi-Fi Go จากทาง ASUS นะครับ เดี๋ยวจะเสียบตรงไหนให้ดูเช่นกัน แล้วก็อันนี้คือ SATA 3 สาย SATA 3 จำนวน 2 เส้นอยู่ในซองนี้ แล้วก็สาย SATA ธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย SATA อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ jumper ต่อหน้าเคส ฝาปิด Back IO Panel ก็เห็นเลยว่าดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยนะครับ เข้ากับตัวเมนบอร์ดเลย แล้วก็มีบอกด้วยว่าตรงไหนใช้ทำอะไร คือค่อนข้างครบครับ ถือว่าไฮโซทีเดียว เช่นเดียวกับบอร์ดตัวอื่นครับ เจ้า ASUS P8Z77-V DELUXE ตัวนี้ก็มาในซองกันไฟฟ้าสถิตเหมือนกัน จับแล้วมือเปียกๆ หรือว่าไฟฟ้าสถิตจากมือจะได้ไม่พังนะครับ แกะออกมาก่อน ก่อนอื่นเราลองมาดูหน้าตารวมๆของบอร์ดบ้างนะครับ หน้าตารวมๆของบอร์ดตรงนี้ก็ จะออกแนวสีน้ำเงินนั่นเอง โดยที่ sink ทั้งหมดจะเป็นอลูมิเนียมครับ เขียนตรงนี้ Dual Intelligent Processor 3 หรือว่าที่เขาแปะไว้หน้ากล่องนั่นเองครับ เทคโนโลยีชูโรงของบอร์ดตัวนี้ แล้วตรง Sync South Bridge ก็จะมีโลโก้ ASUS เรื่องดีไซน์ก็ Series P8 ก็จะหน้าตาประมาณนี้ทั้งหมดนะครับ ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่คนไปนะครับ มาเริ่มกันที่ Socket CPU ตรงนี้ก่อนเลยที่เป็นรายละเอียดของบอร์ดนะครับ Socket 1155 ทำงานกับชิปเซ็ต Z77 นะครับ ซึ่งสามารถรองรับได้ทั้ง Ivy Bridge และ Sandy Bridge นะครับ แล้วแต่จะใส่กัน ภาคจ่ายไฟรอบๆ CPU ก็จะเห็นว่ามันเยอะมากครับ ทั้งหมด 20 เฟสได้ฮะ20 เฟสประมาณ 20 เฟสก็คือน่าจะเหลือๆครับ ไม่ว่า CPU ตัวไหนนะครับ ของ RAM ก็มีอยู่ 2 เฟสตรงนี้ครับ แล้วก็พอร์ตต่างๆ มาเริ่มที่พอร์ตไฟก่อนนะครับ พอร์ตไฟตรงนี้จะมี 8 pin ไฟเลี้ยง CPU ซึ่งบอร์ดรุ่นใหญ่น่าเป็น 8 pin กันเกือบหมดอยู่แล้ว แล้วก็ 24 pin ต่อจาก power supply นะครับที่สำคัญอีกนิดนึง มาเห็นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเทคโนโลยี Fan Expert 2 หรือว่าจะมีโปรแกรมที่ทาง ASUS ให้มาในบอร์ดนั่นเอง จะดูว่าตรงทางเนี้ยเท่าที่เห็นกันนะครับ จะเห็นว่าตรงที่เชื่อมต่อพัดลมจะมีทั้งหมด 4 ขา จากที่บอร์ดปกติจะมีแค่ CPU ที่เป็น 4 ขาที่เหลือเป็น 3 ขาหมดเลย คืออันนี้หมายความว่ามันปรับรอบได้ทุกตัวครับไอ้3 pin ปกติจะกลายเป็น 4 pin หมดเลย ปรับรอบได้จากโปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่แถมมาในบอร์ด ก็ลองดูแล้วกันครับว่าอันนี้มันคือ CPU อันไหนคือเคสแฟนไหนเบอร์อะไรก็ต้องลองดูในโปรแกรมแล้วก็เทียบอันนี้เอานะครับถัดมาข้างๆ ก็จะเป็นในส่วนของ Memory หรือว่า DIMM RAM นั่นเองนะครับ จะเห็นว่ามี 4 ตัวเป็นแบบ DDR3 นะครับ DDR3 ตัวนี้สามารถ Overclock ได้สูงถึง 2,600 เมกะเฮิรตซ์กับบอร์ดตัวนี้นะครับถัดลงมานะครับจะเป็นในส่วนของ PCI Express นะครับ PCI Express ในตัวนี้จะเป็น Gen 3 ซึ่งวิ่งที่ 32x แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าถ้าจะใช้ Gen 3 CPU ที่อยู่ในซ็อกเก็ตนี้จะต้องเป็น CPU ในโมเดลของ Ivy Bridge เท่านั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็น 32x ส่วนขาวกับดำนี้จะเป็น 8x ครับ มาถึงในส่วนของ SATA นะครับ ก็จะเห็นว่ามีทั้งหมด 8 พอร์ตด้วยกัน โดยที่มีสีแตกต่างกันนะครับ โดยที่สีน้ำเงินและสีขาวจะเป็น SATA 3 ส่วนสีฟ้าจะเป็น SATA 2 สีน้ำเงินจะควบคุมโดยชิปเซตบนบอร์ด ส่วนสีขาวจะเป็นชิปเซตแยก แต่ว่าอยู่บนบอร์ดเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ Solid State Drive ก็น่าจะชอบกันดี เพราะว่าตรงนี้เขียนว่า SSD Caching แนะนำครับ ใครใช้ต้อง 2 พอร์ตนี้นะครับ หมุนลงมาข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้ก็น่าจะเป็นสวิตช์หน้าเคสเหมือนบอร์ดทั่วไปนั่นเองนะครับ แล้วก็นี้มี debug code ดูสัญญาณ debug เอาอันนี้ก็ทั้งหมดรวมๆหน้าเคสครับ มีสวิตช์เปิดปิด EPU มี power reset ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูทางด้าน back IO panel บ้างดีกว่านะครับ ผมจะไล่จากทางด้านบนลงล่างเลยนะครับครับ ตรงนี้จะเห็นเลยนะครับว่าสติ๊กเกอร์ USB 2.0 here ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดก็ช่องนี้ครับ USB สีดำถัดลงมานะครับก็จะเห็นเป็น USB 3.0 หรือว่าสีฟ้าตรงนี้ 2 ช่อง แล้วก็ eSATA สีแดงอีก 2 ช่องนะครับ ลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็น ดิจิตอลนะครับ ส่งสัญญาณเสียงด้วยแสงนะครับ แล้วก็ HDMI กับ DisplayPort ซึ่งทำงานควบคู่กับ GPU on CPU ที่ทาง Intel เทคโนโลยีของทาง Intel ที่ให้มานั่นเอง ลงมาตรงนี้จะเป็น USB 3.0 อีกคู่หนึ่งหรือว่า 4 พอร์ต แล้วก็พอร์ต LAN อีก 2 ช่องนะครับ ตรงนี้ปุ่มตรงนี้อาจจะข้ามไปเมื่อกี้ก็คือปุ่ม Clear CMOS หรือว่าจะ Flash BIOS ก็ได้นั่นเองนะครับ คือเทคโนโลยีของทาง ASUS ตัวนี้จะไม่ต้องเปิดเครื่องเพื่อ Flash BIOS อีกแล้ว เราสามารถเอา Thumb Drive ที่มันมีไฟล์ BIOS อยู่ใน Thumb Drive แล้วก็เสียบเข้าไปเสร็จแล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลย ขอแค่ตัวบอร์ดมีไฟเลี้ยงแค่นั้นไม่ต้องเปิดเครื่องครับ ลงมาล่างสุดตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณเสียงแบบอนาล็อกหรือ 3.5 มิลลิเมตรนั่นเองครับ 7.1 Channel หรือ 8 ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ก็ตรงโบโบตรงนี้ก็คือที่ค้างไว้นะครับ นี่เลยครับที่เปิดให้ดูตอนแรกนะครับ Wi-Fi Go ของทาง ASUS คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆการ Wi-Fi นั่นแหละครับ แต่ว่าจะเสียบอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใช้กับเสา 2 เสาที่มาตอนแรกที่เปิดให้ดูไปนะครับ เสียบอยู่ตรงนี้ ต้องไขน็อตลงมาใต้บอร์ดด้วยนะครับ อย่าลืม 2 เสาเมื่อกี้ก็จะเป็นเสียบเข้าตรงนี้ครับ คือสามารถทำเป็นทั้ง Hotspot ได้ หรือว่ารับสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็แชร์ไฟล์ผ่าน Wi-Fi อะไรได้ ครบทุกอย่างฟังก์ชันเหมือนเราเตอร์เลยครับ ก็คือไม่ต้องซื้อเราเตอร์แล้ว ต่อเข้าต่อแลนตัวนี้แล้วก็กระจายสัญญาณได้ทั่วบ้านเลยสำหรับบอร์ดตัวนี้ก็เป็นบอร์ดอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าน่าสนใจมากด้วยความที่ฟังก์ชันมันค่อนข้างจะครบครันนะครับ ด้วยความที่เป็น DELUXE นั่นเอง เฟสไฟบอร์ดก็เหลือเฟือครับ ใช้กับ CPU ตัวไหนก็ได้ การ์ดจอเทพๆก็ใส่เข้าไป 32x อยู่แล้ว ชิปเซ็ตก็รองรับ Ivy Bridge ได้ครบทุกอย่างครับ ตอนนี้เทคโนโลยีล่าสุดจะอยู่บนบอร์ดนี้ทั้งประหยัดพลังงานและประสิทธิภาพมีครบครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท ASUS Thailand ด้วยนะครับ ที่ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้อิงได้สัมผัส แล้วก็เรื่องผลการทดสอบ Overclock ถ้าเพื่อนๆสงสัยยังไงก็ต้องรอติดตามชมในรีวิวหน้าเว็บนั่นเองนะครับ วันนี้อิงและทีมงาน OverclockZoneTV ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่เทปหน้าครับ สวัสดีครับ